สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่อง mine สะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้มาชวนทำโยเกิร์ตกัน แต่ว่าเป็นโยเกิร์ตน้ำผึ้งนะ อยู่ๆก็อยากกิน นี่ไง อ่ะ ทำออกมาแล้ว เขาก็ไม่โฟกัสนะ กล้องเนี่ย มันจะไม่โฟกัสตัวนี้ มันจะเป็นโฟกัสหน้ามีนะ อ่ะ เดี๋ยวมีนาจะตักให้ดู เนี่ยค่ะ เป็นโยเกิร์ตแบบ อ่ะ สาย healthy นะคะ สายอะไรของเราก็มา นี่อยากให้โฟกัสให้ดูว่า น้องเนื้อเนียน นี่เป็นไง แต่ว่าทำไมเขาไม่แข็งถูกไหมคะ ที่เขาไม่แข็งเพราะว่ามีนาใช้นมพาสเจอไรส์หรือว่านม UHT นมโรงเรียนนั่นเอง นมพวกนี้ค่ะ เขาจะตักเอาไขมันข้างหน้านมออกไปแล้วส่วนหนึ่ง แล้วเขาก็จะมีกรรมวิธีในการทำ แต่ว่าถ้าเราใช้น้ำนมดิบนะคะ น้ำนมดิบในการทำ อันนี้เกริ่นก่อนเข้าที่จะไปดูสูตรกันนะ ก็คือถ้าเราใช้น้ำนมดิบนะคะ น้ำนมดิบแล้วก็เอามาต้มให้เดือดก่อนนะคะ เดือดสักประมาณ10 นาทีก็คือคนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย คนตุรกีเขาจะคน คือเขาจะเอาน้ำในนมเนี่ยออกให้หมด น้ำในนมมันจะระเหยออกไปหมด แล้วมันจะเหลือแต่นมแท้ๆ เหมือนเราทำเนยกีอ่ะ เสร็จแล้วเราค่อยเอามาทำ เพราะฉะนั้นถ้าทำอย่างนั้นน่ะ และหัวโยเกิร์ตนะคะ หัวเชื้อ ถ้าใครใช้เป็นกรีกโยเกิร์ตบังกาลีหรือโยลินดาอะไรพวกเนี้ย จะได้โยเกิร์ตที่เนื้อค่อนข้างแข็ง แต่ว่าถ้าใครใช้เป็นพวกโยเกิร์ตธรรมดา โยเกิร์ตถ้วยธรรมดาที่แบบเนื้อเขาเหลวอยู่แล้ว หัวเชื้อเป็นแบบไหน โยเกิร์ตได้เป็นแบบนั้นนะคะ แล้วก็เป็นนม low fat จะได้โยเกิร์ตที่เหลว เนี่ย อร่อยเลิศ อุณหภูมิก็สำคัญ ถ้านมร้อนเกินไปเขาก็จะไม่เป็น นมเย็นเกินไปเขาก็จะไม่เป็น แต่ว่าเราก็สามารถทำได้ค่ะ ทำสัก 2-3 รอบอะเดี๋ยวก็ทำได้ ไปทำกันค่ะ อร่อยมาก
เริ่มจากการต้มนมนะคะ จะเป็นนมกล่อง นมโรงเรียน นมพาสเจอไรส์หรือนม UHT ก็ได้ ต้มให้เขาเดือดค่ะ เดือดเสร็จทิ้งไว้สักพักหนึ่ง ให้เขามีความอุ่นในระดับหนึ่ง เดี๋ยวจะมีวิธีการเช็คนะคะ
นี่เดี๋ยวจะใส่ภาชนะอะไรก็ได้ แต่คนตุรกีเขาบอกว่าถ้าใส่พวกภาชนะทองแดงหรืออะไรพวกนี้เขาจะได้โยเกิร์ตที่ดี มีนาก็ไม่รู้แหละ มีนาซื้อมา มีนาชอบของพวกนี้ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตัวนี้ประมาณ1ถ้วยตวงครึ่ง ใส่ไปให้เกือบเต็ม เดี๋ยวมีนาจะต้มอีกอัน เพราะว่าเดี๋ยวมีนาจะทำอีกอันหนึ่ง ความร้อนของนมเนี่ยค่ะ คือเอานิ้วเนี่ยค่ะ จุ่มลงไป นับถึง10 1 2 3 ถ้าเราทนได้ คือทนได้อะค่ะ ประมาณ 40 องศานะคะ แต่ถ้าใครไม่มีเทอร์โมมิเตอร์นะ เอานิ้วจุ่มลงไป ถ้าเราทนได้ นับถึง 10 คือใช้ได้ เนี่ย แต่ว่า ถ้าร้อนเกินไป นะคะ ถ้านมร้อนเกินไป ก็คือพักไว้ให้อุณหภูมิเหลือประมาณ 40 องศา หรือว่าเอานิ้วจุ่มลงไป เราทนได้เป็นพอ ดูอันนี้ก่อนนะ อันนี้ก็คือเดี๋ยวมีนาจะใส่โยเกิร์ต โยเกิร์ตเนี่ยค่ะ ถ้าใครใช้เป็นดัชชี่หรืออะไรพวกนี้นะ ใช้แค่ครึ่งถ้วยตวง ครึ่งถ้วยของเขาอะครึ่งแก้วของเขาอะได้ แต่ว่าถ้าจะใช้เป็นโยเกิร์ตบัลแกเรียจะดี เพราะว่าเขาจะได้เนื้อที่ข้นและหนืดกว่า จะบอกว่าความข้นของโยเกิร์ต ความแข็งของโยเกิร์ตอยู่ที่ หลายปัจจัย 1 คือนมเนี่ยถ้าเราต้มนานหน่อยต้มคนตุรกีต้ม 15 นาทีเลยนะ คือพอเขาเดือดเนี่ยก็เอาทัพพีเนี่ยคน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 จนน้ำนมเนี่ยเขาระเหยออกไปหมดเหลือแต่นมแท้ๆอะไรเงี้ยค่ะ แล้วค่อยเอามาทำ 2 อุณหภูมิได้ที่ จะได้โยเกิร์ตที่แข็ง อ่ะ มีนาใช้ 1 ช้อนโต๊ะ แต่พูนๆนี่แหละค่ะ แต่ว่าถ้าใครตักไม่พูนนะ ใช้ไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะได้ ใครไม่ชอบหวานนะคะ ไม่ต้องใส่ มีนาอยากกินโยเกิร์ตน้ำผึ้ง มีนาก็ใส่น้ำผึ้งลงไป อยากให้เขาแบบหอมติดปลายลิ้นอ่อนๆ เท่านี้เอง เสร็จแล้ว คนทุกอย่างให้เข้ากัน ใส่นมลงไปหน่อยนึง คน แล้วก็เทลงไป เนี่ยค่ะ แล้วก็เทมาลงไป อย่าใส่นมเยอะนะ มันจะล้นแบบมีนาเนี่ย เดี๋ยวมีนาจะทำอีกอัน อีกอันนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมโยเกิร์ตกันก่อน ใช้แก้วเดิมเนี่ยแหละค่ะ ไม่มีปัญหา 2 ช้อนโต๊ะนะคะ โยเกิร์ตกรีก โยเกิร์ตที่มีนาใช้ ใครใช้เป็นดัชชี่อย่างเดียวก็ได้ค่ะ ประมาณครึ่งแก้วของเขาอะ มาค่ะ ได้แล้ว เทเลย เว้นระยะไว้นิดหนึ่ง เว้นระยะไว้ใส่โยเกิร์ต นี่นะคะ โยเกิร์ตของเรา อันนี้ถ้าใครชอบรสธรรมดานะคะ มีนาก็จะไม่ใส่ เขาเรียกว่าอะไร ไม่ใส่น้ำผึ้ง ใส่นมลงไปนิดนึง คน คนให้เข้ากัน แล้วก็เทลงไปเลย คนนิดนึง เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราปิดฝานะคะ เสร็จแล้วเราจะห่อผ้า ห่อผ้าหรือว่าใส่ลังน้ำแข็งอะไรไว้ก็ได้ค่ะ เนี่ย เราจะต้องห่อผ้าหรือว่าใครจะใส่ลังน้ำแข็งหรืออะไรก็ได้ ทิ้งไว้อย่างเงี้ยค่ะ ประมาณ 10 ชั่วโมง 10 ชั่วโมงนะคะ หรือ 1 คืน ถ้าใครทำตอนกลางคืนจะยิ่งดี ทิ้งไว้แบบนี้ละค่ะ เดี๋ยวพอ 10 ชั่วโมงหลังจากนี้ เดี๋ยวตอนเย็นๆเนี่ย เย็นๆค่ำๆ เดี๋ยวเรามาดูกัน
อ่ะ เปิดออกมาให้ดู จะเปิดให้ดู เป็นแบบนี้ค่ะ อย่างนี้ยังทานไม่ได้นะคะ เขาก็จะแบบเป็นเนื้อหยุ่นๆแบบเนี้ย เนี่ย มีนาจะบอกว่าเขาต้องแช่ตู้เย็นให้เขาเซ็ตตัวก่อน ตอนนี้เขายังไม่เซ็ตตัว เนี่ย เอาช้อนวางได้ค่ะ ไม่มีปัญหา เขาจะหยุ่นๆ แต่ว่าถ้าวางไปนานๆเขาจะเป็นน้ำเนี่ย เพราะว่านมที่มีนาใช้เนี่ย มันจะเป็นนม low fat ครึ่งหนึ่ง มีไขมันอยู่แค่ประมาณ 3.5% เท่านั้นเอง เปรี้ยวนิดๆ แล้วก็มีความหวานหน่อยๆ เดี๋ยวเราจะปิดไว้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วเอาไปแช่ตู้เย็นนะคะ 1 วันกับ 1 คืน ก็คือพรุ่งนี้เช้ากินได้เลย เรียบร้อย ไปค่ะ เดี๋ยวมีนาไปแช่ตู้เย็นให้อย่างนี้เลยนะ ช่องธรรมดาค่ะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากที่เราแช่ตู้เย็นมาแล้ว 1 คืน เดี๋ยวจะเปิดให้ดูไอตัว Tupperware Plus ตัวนี้เป็นแก้วนะ เปิดให้ดูก่อน อย่างเงี้ย น้องจะข้น นะคะ แล้วก็ ตัวนี้ เนื้อมันจะเหมือนเต้าหู้อ่ะ โยเกิร์ตตัวนี้นะคะ โยเกิร์ตตัวนี้นะ สามารถเก็บได้ 7 วันในตู้เย็น หลังจาก 7 วันแล้วนะคะ พวกโยเกิร์ต homemade เนี่ยเขาจะเปรี้ยวขึ้นเรื่อยๆ เปรี้ยวขึ้นเรื่อยๆ พอเขาเปรี้ยวขึ้นเรื่อยๆเนี่ยเรากินไม่หมดเราจะแก้ยังไง เอากระชอนตาถี่อะค่ะ หรือว่าเอาผ้าขาวบางก็ได้มา เอาตัวโยเกิร์ตเนี่ยเทลงไป ให้น้ำเวย์น้ำเปรี้ยวเนี่ยเขาไหลออกให้หมดค่ะ ก็คือทิ้งไว้อย่างนั้นนะประมาณสักพักนึงอะให้น้ำเวย์น้ำเปรี้ยวเนี่ยเขาไหลออกมาให้หมด เราจะเหลือแต่หัวโยเกิร์ต หัวโยเกิร์ตนะมันก็จะคล้ายๆ มันจะเป็นกึ่งแบบเข้มข้นคล้ายๆครีมชีสคล้ายๆหัวโยเกิร์ตตัวนั้นนะคะ เอามาทาขนมปังแล้วก็ราดน้ำผึ้งอร่อยมาก คือยังสามารถทานได้นะ นี่คือวิธีแก้นะคะ ถ้าสมมุติใครทำแล้วเปรี้ยวจัดอะไรอย่างเงี้ย ยังไม่ถึงอาทิตย์หนึ่งเปรี้ยวแล้วฉันทนไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย ทำวิธีนี้ได้ และ หัวเชื้อโยเกิร์ตที่ทำแล้วในแต่ละครั้งเนี่ยนะคะ เราสามารถตักอันที่เราทำแล้วเนี่ย ตักอันที่เราทำแล้วเนี่ยค่ะ ของโยเกิร์ตในแต่ละรอบเนี่ยนะคะ เราสามารถใช้อันที่เราทำแล้วได้ประมาณ 3 ครั้ง แล้วก็ใช้ไม่ได้แล้ว เพราะว่าโยเกิร์ตจะเปรี้ยวขึ้นเปรี้ยวขึ้นเรื่อยๆ โยเกิร์ตที่มีรสเปรี้ยวเนี่ย มันเป็นเสน่ห์ของ โยเกิร์ต homemade
เลิศ ทำกันนะคะ แล้วส่งการบ้านนะคะ ที่เพจ mine สะใภ้ตุรกี จะบอกว่าตัวเนี่ย <laughs> เดี๋ยวต้องมีคนสนใจ คุณมีนามีขายไหมคะ คนตุรกีเขาบอกว่าทองแดงอ่ะ พวกเครื่องทองแดงเนี่ยทำโยเกิร์ตได้ดีกว่า พวกใส่พวกแก้วพวกหม้ออีกนะ เขาบอกอย่างเงี้ย ยังค่ะ ตัวนี้ยังไม่มีนะคะ หรือว่าใครสนใจลองทักมาที่เพจนะ เผื่อมีนาหาได้ เผื่อมีนาลงวิดีโอไปแล้วแบบเดือนหนึ่งแล้วมีนาหาได้อะไรอย่างเงี้ย ก็ทักมา ถ้าใครอยากได้ ขายไม่ได้ส่งให้ฟรี ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์แล้วกดติดตามให้ด้วยเนาะ แล้วก็เดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะ ไปกันค่ะ สวัสดีค่ะ